ก็กล่าวสวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนใช้งานโปรแกรมนะฮะสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวทำตามนี้ได้เลยนะ อ่ะใครที่ขึ้นแบบนี้ทำตามผมได้เลยนะ อย่างแรกเข้าการตั้งค่าครับผม ไปเปิดโหมดพัฒนานะฮะ ตอนนี้เลยข้อมูลซอฟต์แวร์หมายเลขรุ่นกดรัวๆครับผมจนขึ้นโหมดพัฒนานะฮะ แล้วก็เลือกทางเลือกผู้พัฒนาครับผม เปิดการแก้ไขข้อบกพร่องของ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ โปรแกรมนะฮะ อันนี้ครับผมลงชื่อเข้าใช้โปรแกรมแล้วนะครับผม มันก็จะมีหน้าโปรแกรมเด้งขึ้นมา ให้เราเข้าหน้าตรง Magisk นะฮะ แล้วก็เลือก Hide Root นะครับผม ตอนนี้มันกำลังติดตั้งโปรแกรมอยู่นะฮะ พอดีว่างเลยลองเขียนโปรแกรมเล่นๆดู อ่ะ เดี๋ยวจะมันจะเหมือนจะค้างหน้านี้นะครับผม อ่า มันอยู่หน้าที่ support นะฮะ แต่มันไม่ได้ค้างนะครับผม ให้เรากดเพิ่มเสียงตรงนี้ เนี่ย เพิ่มเสียงตรงนี้ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันขึ้นเปอร์เซ็นต์ ถือว่า อ่า สมบูรณ์นะฮะ ให้เรากดไปเรื่อยๆเลย มันไม่ได้ค้างนะฮะ รอก่อน กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างที่ผมกด พอกดไปปุ๊บ นี่เห็นไหม ก็ปล่อยมือได้เลยถ้ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วนะ รอจนมันติดตั้งโมดูลเสร็จนะครับผม มันจะทำการรีบูตนะครับผม แล้วก็จะรอ ดีไว้ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อทำการ ติดตั้ง พวก เอ พี เค นะฮะ รอสักครู่นะครับผม เครื่องมันเปิดนาน โอเค พอนี่เครื่องมันเปิดเสร็จปุ๊บนะครับผม มันก็จะเช็คดีไว้ว่า กลับมาหรือยัง พอกลับมาแล้วปุ๊บ มันจะทำการติดตั้ง เอ พี เค เองอัตโนมัตินะครับผม เราไม่ต้องไปทำอะไรมัน รอสักครู่นะ นี่ฮะ มันก็จะติดตั้งเองไปเรื่อยๆ จน แต่คลิปบอทจนเสร็จนะฮะ รอไฟล์ก่อนนะครับผม อ่ะพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราทำการ อ่า เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว อ่า นะครับผมก็เดี๋ยวทำต่อเลยนะฮะ สำหรับใครที่จะซ่อนเป๋าตังค์นะฮะ กดตรงนี้ด้วยนะฮะ ซ่อนเป๋าตังค์ ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้านี้มาเอง มาทำงานของมันเองนะฮะ จนกว่ามันจะทำงานเสร็จ อ่า โอเค อันนี้มันจะ อ่า รอ device ออนไลน์อีกรอบนะฮะ รอก่อนนะฮะ อ่ะ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันเข้าหน้ามันเองอีก มันจะเช็คก่อน นี่นะครับผม เดี๋ยวต่อจากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ไปโดนสายมันฮะ มันเลยไม่อ่าน โอเค พอมาถึงหน้านี้นะฮะ ให้เราทำการปิดดีพักนะครับผมและเข้าเป๋าตังอีกรอบนะฮะ ว่าเข้าได้ปกติไหม รอก่อนนะครับผมโทรศัพท์มันช้า นี่นะครับ ก็เข้าได้ปกติแล้วนะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ